วันทยา อุด
สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้เฮาก็ฝึกอีกแล้วครับ ฝึกกองเกียรติตากแดดขนาดเลยเด้ แต่ละคนหน้าดำคร่ำเครียดขนาดเลยครับ มื้อนี้ผมมีฝึก หมู่แอ๋มก็มีภารกิจตอนกลางคืน เรื่องฝึกนี่บ่ต้องห่วงครับ ผมฝึกมาเกือบ 10 ปีแล้ว พักแป๊บเดียวก็หายเมื่อยแล้ว แต่หมู่แอ๋มมีภารกิจตอนกลางคืนนี่ติ ย้านเขาเมื่อยครับพี่น้อง ผมก็เลยสิไปตลาดพร้อมกับหมู่แอ๋ม ตั้งใจว่าสิเฮ็ดกับข้าวให้หมู่แอ๋มกินครับ แต่หมู่แอ๋มบอกว่าแม่สิไปนำ ก็เลยแวะฮับแม่อยู่บ้านจักคราวครับ
พาแม่ไปไหน
ไปซื้อกับข้าว กับข้าวมากินมื้อนี้
วันนี้หมู่เท่จะพาแม่ไปตลาด แล้วหมู่เท่ก็จะทำกับข้าวด้วย
แม่น
โอเคครับ ไป ไปตลาดกันเลยครับ
นี่แหละครับ ตลาดอยู่แถวค่ายเฮานี่แหละ จริงๆ ว่าสิมาคนเดียวล่ะครับ แต่หมู่แอ๋มลาวเห็นหมู่เท่เมื่อย ลาวก็เลยมาเลือกของซอย เพราะว่าหมู่เท่ก็เลือกของบ่ค่อยเก่งปานใด หมู่แอ๋มลาวก็เลยมาซอยครับผม เฮาก็ถือโอกาสไปซื้อของเข้าบ้านพร้อม ทุกเงินเดือนออกเฮาสิไปซื้อของแบบนี้มาไว้ตลอดเลยครับ กันยามฉุกเฉิน ยามบ่มีเงิน หรือยามเมียเครียด อย่างน้อยเปิดตู้เย็นมาก็ยังมีแนวกินครับ หมู่แอ๋มลาวก็สิเลือกซื้อกับข้าวไปเฮ็ดกินยามเช้าพร้อมครับ บ่ต้องสืบเลยนะครับว่าผู้ใดจ่าย หมู่แอ๋มคนดีคนเดิมนี่แหละครับ เลือกซื้อของเสร็จเฮาก็กลับบ้าน ไปฮอดก็รีบล้างถ้วยล้างจานเลยครับ เพราะว่ามื้อนี้ภารกิจมันหลายซะเหลือเกิน รีบจัดของเข้าตู้หยอกตู้เย็นให้เรียบร้อย เป็นจั่งใดครับ หลายบ่ แบบนี้กินได้ทั้งเดือน จัดของเสร็จแล้วเฮาก็มาเฮ็ดกับข้าวต่อครับ หมู่เท่สิโชว์ฝีมือนึ่งไก่ให้กินเด้อมื้อนี้ เฮาสองคนนี่กินเผ็ดขนาดเด้ เผ็ดแล้วก็แสบท้องบาดทีนี้ โอ้ย งึดเจ้าของคือกันครับ นึ่งไก่สูตรหมู่เท่บ่ได้มีอิหยังมากมาย เน้นเครื่องครัวหลายๆ เดี๋ยวมันก็แซ่บเองครับพี่น้อง สูตรนี้ผมสิตำเครื่องมาหมักกับไก่เด้อครับ หมักให้เนื้อไก่มันเข้ากับเครื่องครัวที่ผมตำไว้ ใส่น้ำปลา เกลือ ผงชูรส ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับ หลังจากที่เฮานึ่งไก่ไว้ เฮาก็พาหมาไปเดินรอไก่สุกครับ บรรยากาศในค่ายยามแลงนี่สดชื่นขนาดเด้ครับผม ไปะ ได้เวลากลับไปเบิ่งนึ่งไก่เฮาแล้ว ฝากหมู่แอ๋มตำน้ำพริกแซ่บๆ ให้แหน่เด้อครับ
นี่หมู่เท่เขานึ่งไก่ให้กินนะคะ หมู่แอ๋มก็เลยจะอาสาตำแจ่วให้นะคะ เอาเผ็ดไหมคะที่รัก
เผ็ดครับ
เผ็ดเลยเหรอ
เผ็ดๆ เลยครับ
เผ็ดเผ็ดเลย พริกกระเทียมนะคะ สูตรเดิมครับ
นี่แหละครับ นานๆ ทีสิได้เข้าครัวพร้อมกัน ต้องยอมรับฝีมือหมู่แอ๋มครับ เฮ็ดกับข้าวแซ่บขนาดเด้ ตำแจ่วนี่ก็แซ่บ ของโปรดหมู่เท่เลยครับ
พอดีเป๊ะ
อยากได้รสชาติใดบอกลาวได้เลย จัดให้ได้เบิด
เสร็จแล้ว ไปกินข้าวกันเลยค่ะ
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด
ไง
สุดท้ายก็ต้องเป็นหมู่แอ๋มเหมือนเดิมครับ
สามีเหนื่อยค่ะ
มาช่วยทำเหมือนเดิม อื้อหือ ครับ โอ้ย
กับแจ่วที่แอ๋มตำไว้นะคะทุกคน ไปกินค่ะ นึ่งไก่
นี่แหละครับ การใช้ชีวิตของเฮาสองคน กินข้าวนำกันเกือบทุกคาบ เช้า เที่ยง แลง โตแทบสิติดกันตลอดเวลาเลยครับ มันเป็นความโชคดีของเฮาสองคน ที่ได้เฮ็ดงานใกล้กัน เรื่องกับข้าวเลยบ่ค่อยมีปัญหาปานใด สิมีปัญหาแหน่แต่ว่ามื้อนี้สิกินกับอิหยังดีเท่านั้นล่ะครับผม
โอ้โห กับข้าวให้กิน ขัดรองเท้าให้ด้วย
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เป็นเวลาจะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ แอ๋มจะไปภารกิจ หมูเท่ก็ขัดรองเท้าให้เหมือนเดิม
คือเก่าหั่นแหละครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮักคือเก่าหั่นแหละ เฮ็ดดีปานนี้ยังว่าบ่ฮักอยู่ คิดเบิ่งเอาพี่น้อง ไปแล้วบ่
จะไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ รุ่นพี่มารับ โอ้ย โชคดีบ่ล่ะเด้อมื้อนี้
อะไร
ฮะ
อะไรเมื่อกี้
บ่มีหยัง ฝากไปแม่เพิ่นถามเรา
พูดว่าอะไร
เปล่า เปล่า
เมื่อกี้เราได้ยินนะ หมุดนี้เราหลุด โอ้โห ความลับถูกเปิดเผย
ไปดีแล้ววะ
ดีแล้ว
บ๊ายบาย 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 เฮ้ย โชคดีครับคุณ สบายหูละพี่น้อง แบบนี้ ไปเบิดมื้อก็ได้ เยี่ยม